นี่ไงทำโทรศัพท์นาแตกเนี่ย เนี่ยมาดูเลยเนี่ย ตรงเนี้ยแล้วก็ข้างหลังอะ
ไปได้ทำต่อ
ทำพ่อหอมเป็นคนทำพ่อหอมเล่นอยู่คนเดียว
60,000โอเคอยู่นะ
ฮะ ไม่ถูกจัง60,000เองเหรอ
หมดเยอะ ก่อนหน้านี้300,000ฮะ อ๋อ ถมที่แล้วก็ต่อมาอีกของจริงมันกว้างมากในรวบรูเล็ก อ๋อ
ถอดแมสออกดิ น้องข้าวเหม็น วันนี้ใครมารับคะ
แม่น้าหมวย
ดีใจไหม
ดีใจ
นึกว่าจะได้นั่งรถแล้วเหรอ นึกว่าจะเป็นเด็กรถตู้เหรอ
เยอะหนูยังไม่บอกคุณครูเลยคุณครูรู้
รู้ว่าอะไร
แม่มารับกันเนี่ย
หรอคะ
แล้วดีใจไหม
อุ้ยทำไมจมูกไปโดนอะไรเนี่ย เจ็บไหม
ไปโดนอะไรมาไหนดูดิ
เนี่ย
ใครทำ ใครทำ
ใครทำลูก
ไม่มี
ทำเองเหรอ
ไปโดนอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้หรือไม่อยากบอก
ครูแกล้งหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนแกล้ง
เนี่ยดูดูนี่
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ยหรือว่าขนมโดถูกขนมปะ เจ็บไหม
เจ็บ
หรือว่าฉันบีบเมื่อเช้า
ไม่เมื่อเช้าไง
ใช่ ไม่ใช่
มันเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ <laughs> แล้วเจ็บไหมล่ะ
เจ็บ เจ็บแรงเลย
ใช่เหรอ เวอร์แหละ
ดูตั้งหัวแล้วปวดจิต
แม่อันนี้ไม่ใช่แม่นะมีหนึ่งสี่
ไม่ได้สิ
ข้าวหอม ข้าวหอมยิ้มสวยๆนะ สวยแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนี้ไปเรียนสนุกไหม
หนู
เรียนอะไรบ้าง
ไม่ได้เรียนสาธิต
กุ้งนี้เนี่ยกุ้งนี้เลี้ยงเหรอ?